ผมร่างกายให้เต็มที่นะครับผม
มาประตู อบตบ้านไหนยังไงเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเลย ฟุตบอลก็เป็นเจ็บก็เปลี่ยนตัว
ภูดินพัฒนาได้แต้ม
โอ้ย
ไปลงลงไปรับใบเหลืองเขาออก
ถ้าไม่ดีสกัดออกข้างไป
ไปแดงแล้ว
โดยจะได้ครั้งหนึ่ง
หนึ่งสอง
ลูกฟุตบอลครับลูกฟุตบอล
ตำหนักใส่ได้แต้ม
โอ้โห เอารางวัลให้มานะครับลูกนี้
ที่เราเปิดประตูของทางภูดินนะครับอยู่ที่หมายเลขสิบหกหมายเลขสิบหก
สาม หนึ่ง ตำหนักใส่ได้แต้ม
อยู่ที่หมายเลขสิบสี่
ทักทายอยู่นะครับนี่
สี่ยังไม่ผ่าน ผู้เล่นของด้านบักดอง
ยังลุ้นอยู่ยังลุ้นอยู่
น้อง แล้วเข้าทาง
หนึ่งสี่
ออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของทางด้าน
ภูดินพัฒนาได้แต้ม
เอานะครับลูกนี้สำโรงเก่า
บักดองตะวันตก
ผู้นำหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โห
สี่สอง
เขา ครับนี่ ส่งกันวัน ยังอยู่นะครับนี่
ติดอยู่ที่
การเป่านกหวีดหมดความ
บักดองครับ โชว์อยู่ข้างกันอยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ดภูดิน
โอ้โห ลูกนี้
แล้วอยู่ที่หมายเลขสิบสอง
ลูกนี้ทำ
ตำหนักใส่ได้แต้ม
ยัง ยังไม่ผ่านการสกัดของผู้เล่นบักดองตะวันตก
โรงในไทยจะเล่นได้ลูก
ออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านภูดินพัฒนา
คู่ต่อไปเป็นรายการนะครับผม ทัพทีม
สอง
กับเขต
ห้า
ทำประตูตีเสมอได้หรือไม่
พัทลุงก็ เอาไปสอง
โอ้โห
เกมแล้วครับท่านสุรพล
มี
อยู่ไม่ได้นะครับ
สามคน
โอ้โห
ลูกดี
ไปไหนครับ
ภูดินพัฒนาได้แต้ม
โอ้โห
อ้าวหัวหน้าบอล
หมอปลามาตอนไหนครับเนี่ย
ลูกนี้
สวัสดีครับหมอปลาครับสวัสดีครับหมอปลาโอ้ หมอปลาเป็นเขยผู้ดีเหรอครับ
ห้าสาม
สกัดออก เล่นมายังแย่งกันอยู่ที่
โอ้โห
โอ้โหสันตูออกมาเล่นจังหวะนี้ครับ
บล็อกดี ภูดินพัฒนาได้แต้ม
บอลทุ่มของด้านบักดองตะวันตก มาที่หมายเลขสิบเอ็ด คืนบอลไป ให้เพื่อนแล้วก็ยกมาลูกนี้ครับ
สี่ห้า
กองเชียร์เราจะพึ่งไปไหนนะครับเสร็จจากนี้จะเป็นบอลใหญ่นะครับบอลรุ่นสิบเอ็ดสิบเอ็ดคนนะครับนี่
ลูกดี
สี่คู่
ตำหนักใส่ได้แต้ม
การแข่งขันลูกนี้ โรงเก่า ยังบุกหนักนะครับโอ้โห ออกข้างไป
ลูกที่ทำประตูของทางด้านบุรีพัฒนา
หก สี่
เราไม่ได้ทุกนะครับลูกนี้
เอาเข้าทางครับโอ้
โอ้ ไป
โห
บล็อกดี
สวยสวยสวย
ภูดินพัฒนาได้แต้ม
เอาแล้วเอา
แต่ส่งก้มโด ก้มหน้าโอ้โห
ภูดิน มัวแต่ก้มเหมือนดึงถุงเท้าอยู่
ตะวันตกครับ โน้
ห้าหก
อย่างเท่เลย
โอ้ ดูดีนะครับให้เซฟ
ตำหนักใส่ได้แต้ม
ว่ายังไงครับสี่พันสี่พันโอ้โห
มาแล้ว
ยินดีกับหลวงพ่อพระครูด้วยนะครับได้เงินสร้าง
เจ็ดห้า
มาแล้ว
โบสถ์ตั้งเจ็ดพันบาท
มาแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้โห นาที
ตำหนักใส่ได้แต้ม
ได้เงินอัดฉีด สี่พันบาท
ท่านสุดท้ายครับไปขายข้าวสารเลยครับด่วน
ห้าแปด
โอ้โห โอ้โห
ตำหนักใส่ได้แต้ม
ราคาแข่งขันนะครับ
พระครูสอง
คู่ระหว่างภูดินพัฒนากับบักดองตะวันตกนะครับ
โอ้โหสุดยอดมากนะครับนี่
ผลปรากฏว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม
โอ้โห
เก้า
ตรงนี้นะ
ห้า
ทำอะไรกันไม่ได้ครับ
สร้างเข้าใหม่นะครับนี่โอ้โห
สองทีมครับ
นาทีเป็นนาทีระทึก
ตำหนักใส่ได้แต้ม
ที่เสมอได้แล้ว ทำรถเอาไม่ยอมนะครับผมนะ เบอร์แปดยิง
ห้า
โอ้ย
สิบ
อีกครั้งหนึ่งสแกนยิงผิดโอ้โห เอ้ยไอ้ขา
ตำหนักใส่ได้แต้ม
ไม่ยอมกันแล้วไม่ยอมกันแล้ว
โอ้โห
โอ้
คู่ขี้สูสีสมศักดิ์ศรีเลยครับนี่ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมโอ้ขอบคุณท่านกำนันเพชรบุญปิยะ
โห อ่ะ
สิบเอ็ด
พัทรสอนขอบคุณท่านผู้ใหญ่สาลีสาหะครับนี่
ห้า
สุดยอดนะครับสุดยอด
โอ้ ให้กำลังใจกับนักกีฬา
โอ้โห
ตำหนักใส่ได้แต้ม
และผมก็คาดว่าทั้งสองทีมก็จะไปนั่งฉลองด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
นักกีฬาวางลูกครับ
ทั้งสี่พัน
ภูดินพัฒนาขอเวลานอก
ทั้งเงินสองพัน
เออ เป็นการวางแผนของนักเตะทั้งสองทีม
โอ้โห